สิ่งที่เราจะทำวันนี้คือเราจะมาเรียน calligraphy กัน วันนี้บอกเลยนะว่าพลอยจะต้องเหนื่อยหน่อย สมองไหลแน่นอน
ง่วงมากจะหลับแล้ว มันยากกว่าที่คิดเยอะมากๆ มันยากเกินไป เพราะมันไม่สามเหลี่ยม มันไม่สามเหลี่ยม
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่นี่นี่เรียบเรียบเร็วเรียบเร็ว
เปิดคลิปยังไงดีวะเพื่อน
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเช็คกล้องอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะเปิดเลย
เปิดเลยเหรอ
เออเปิดเลย
นี่เปิด นี่คือเปิดแล้ว
เออไม่เช็คกล้องอยู่เออเอออ่ะเอาเลยดีกว่า
เอาอีกแล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Ink Lion Ink and Lion ซึ่ง วันนี้เราไม่ได้จะมาทำอะไรนะคะ เราแค่จะมา หัดคัดลายมือกัน <laughs> คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย
นี่ต้องคัดลายมือเลยเหรอ
คัดลายมือเลย เวลาเราส่งโปสการ์ดให้แบบหลายๆคนอะคือลายมือแย่มากทุกคนเราก็เลยจะมาแบบหัดคัดลายมือกัน แต่ถ้าจะคัดลายมือเนี่ยเราว่าฝึกเองมันน่าจะยากไปวันนี้เราก็เลยมีผู้เชี่ยวชาญมาสอนเราคัดลายมือด้วยแต่ว่าเราจะไม่ได้แบบคัดลายมือแบบแบบปกตินะ
เฮ้ย เอาวะ
เขาเรียกว่า calligraphy
Calligraphy.
รู้ไหมคืออะไร
อ๋อ มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
มันคือเหมือนการคัดลายมือแบบเก๋ๆอะทุกคนเคยเห็นที่แบบภาษาอังกฤษที่มันเป็นฟอนต์ๆไหมตวัดตวัดอะเออ
อ่า อ๋อ
มันคือการคัดแบบเก๋ๆแล้วพี่คนเนี้ยเขาเป็นคนที่คัดเขียนจดหมายให้แบรนด์ดังๆมาหลายแบรนด์มาก luxury brand เลยเออ
ว้าว
เราก็เลยจะมาลองคัดลายมือแบบคนเขียนให้ luxury brand กันนะคะทุกคน <laughs> ไป คือเมื่อกี้เราเกริ่นกับคนดูไปว่าเราจะมาฝึกคัดลายมือแบบ calligraphy calligraphy
Calligraphy
ที่เขาแก้ให้
Calligraphy สิ่งที่เราจะทำวันนี้คือเราจะมาเรียน
calligraphy
calligraphy กัน แต่ประเด็นคือเราเข้าใจคำว่า calligraphy แค่ไหนอะไรยังไงบ้าง
เข้าใจว่ามันคือตัวอักษรภาษาอังกฤษที่มันตวัดตวัดสวย
เอ่อต้องบอกว่าถูกมันทั้งหมด มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาษาอังกฤษ calligraphy สามารถเป็นภาษาอะไรก็ได้
ๆไทยก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จริงๆภาษาอะไรก็ได้แต่แต่จริงๆแล้วตัวที่เราจะเรียนกันก็คือตัวอักษรโรมันก็เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละซึ่งข้อแตกต่างของมันก็คือพอเป็น
อืม
calligraphy เนี่ยมันจะมีความเรียกว่าอะไรความงามจะอยู่อีกระดับหนึ่ง
ความงาม
ซึ่งมันจะค่อนข้างต้องใจเย็นๆในการทำมันไม่สามารถแบบเขียนแบบฟุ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 บได้นั่นเองเดี๋ยวเราจะ
อื ม ค่อยๆวาดอย่างเงี้ยเหรอ
ยกตัวอย่างให้ดู
นี่คือหนังสือสำหรับการคัดลายมือโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าสมมติว่าเป็น handwriting มันแปลว่าลายมือถ้าสมมติว่าเราเขียนมันออกมาเป็นแบบไหน มันก็จะเป็นลายมือแต่ถ้าสมมติว่าเราเขียนด้วย calligraphy มันจะเป็น speed ที่ช้า
ไหน
แบบนี้
โอ้ยช้าจริง
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มเขียน calligraphy เนี่ยจะนั่ง warm ก่อนว่าปากกามันทำอะไรได้แล้วก็เอ้ยฉันควบคุมมือฉันได้มากแค่ไหน
คือเราไม่ได้จับปากกาในการวาดมานานมากๆแล้วอะ
พวกแตกแน่นอน
ตายแน่
อืม
ใช่เดี๋ยวลองลงน้ำหนักสอง น้ำหนักที่เราจะพูดถึงคือ ลงเป็นหนักขึ้นเป็นเบาก็จะได้ สอง structure แรกลงหนักขึ้นเบาลงหนักขึ้นเบาแต่เทคนิคที่ว่าคือเขียนช้าๆไปลองดู
เขียนช้าๆฝึกสมาธิมากเลยอ่ะ
ใช่ อ่าดีนะดีนะ
แง่
เริ่มมาเริ่มมา
เริ่มมาแล้ว
ใช่
เหมือนตอนเรียนศิลปะสมัยมัธยมเลยอะแล้วปกติอันนี้เขาไว้ใช้ทำอะไรกันอะ
calligraphy ตัวเราอะสำหรับตัวเรานะเราเขียนให้ลูกค้าเราเราเขียน
ไปคุณ
calligraphy ลงการ์ด invitation ต่างๆให้ luxury brand
มีแบรนด์อะไรบ้างคะที่เคยเขียนให้
อันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้จะโมนะแต่ถ้าถ้า list แบรนด์ที่ไม่เคยเขียนจะง่ายกว่า
นี่
โอ้โห
เออขนาดนั้นเลย
อย่างชอบอย่างชอบ
ขนาดนั้นเลย เท่ปะ
โคตรเท่
อ่าดูควบคุมน้ำหนักได้ค่อนข้างโอเคนะแม้แม้ว่าจะแบบมีคุยคุยบ้างนิดนึงเมื่อกี้ถือว่า not bad not bad
เขาเรียก ว่ามีแวว
ใช่ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเขียน calligraphy เนี่ยอยากอธิบายให้เราเข้าใจก่อนว่า calligraphy ครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า basic strokes มันสำคัญมากเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถเขียนเส้น basic stroke ได้ ตัวอักษรจะเขียนแล้วหลงทาง นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเขียนตัวนี้ได้ ตัวอักษรทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวใน calligraphy เราจะสามารถเขียนได้ เพราะฉะนั้นนี่คือ key หลัก วันนี้บอกเลยนะว่าพลอยจะต้องเหนื่อยหน่อย สมองไหลแน่นอน
เออตอนแรกก็งงว่าแบบว่าการขัดหัดคัดลายมือมันจะเหนื่อยขนาดไหนกันนะตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้ว
ลองดู มา let's try พยายามให้เส้นหนาลากตามเส้น slant แล้วก็ออกมาเอียง
อืม
ลองดู
ทุกคนมันยากเกินไปมันยากกว่าที่คิดเยอะมากๆมันฝึกสมาธิมากๆเลยทุกคนไอ้
จริงๆถือว่าดีกว่า นักเรียนที่มาเรียนกับพี่นะ โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยถ้าสมมติว่าแบบ
ไม่เลย
อุ้ย
จากศูนย์ถึงสิบ at least คือตอนนี้คือแบบหกถึงเจ็ดละ
โอ
เออ not bad not bad
้ อืม
พูดเป็นเล่นไป
ให้ให้กำลังใจให้กำลังใจ
จริงๆพูดอย่างทุกคนนะ โอ้ มันยากเกินไป แต่มันไม่กลมเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร shape โครงสร้างอันเนี้ยค่อยๆปรับไป
แล้วอย่างนี้ไอตัวเจ็ดตัวนี้มีชื่อเรียกไหมครับ
ถ้าสมมติเรา search น่าจะมีชื่อเรียกนะ แต่เราอ่ะเราเรียกในรูปแบบของเราอ่ะเราเราเรียกมันแบบนี้เลยแบบแบบที่เราสอนนะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ O J F แล้วเราแค่พูดให้ผู้เรียนเราเข้าใจใช่
อ่าจำได้ไหมเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ O J F เขาใช้สมาธิในการเขียนอันนี้อยู่เติ้ล
เราจะได้ตัวอักษรที่ งามนั่นเอง
อ่ ชอบคำนี้จังเลย แล้วอะไรคือแบบแรงบันดาลใจให้พี่อยากเขียน calligraphy แบบว่าฉันจะมาเขียนอันนี้
ด้วยความที่ว่าตั้งแต่เรียนละเอ่อตอนที่มหาลัยอ่ะรู้สึกว่าแบบค่อนข้างชอบตัวอักษรอันนั้นคือจริงๆแล้วคือความชอบแรกๆก่อนแต่ยังไม่ใช่ calligraphy ด้วยซ้ำนะแล้วก็ด้วยความที่ว่าแบบอยากจีบสาวคนหนึ่ง
ทุกคนมันต้องเริ่มจากการจีบสาวไม่ว่าจะเป็นเล่นกีตาร์เล่นเปียโน
ใช่
วาดรูปอะไรเงี้ยคือจีบสาว
มันเป็น มันเป็นพลังมันเป็นพลังมันเป็นพลัง แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาอยู่ญี่ปุ่นตอนนั้น
อ๋
อ่
อ่า
อ
า
คนไทยนะคนไทยแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็อยากเขียนโปสการ์ดให้มันสวยๆทำยังไงอ่ะ เฮ้ยเขียนธรรมดามันก็คงแบบก็คงธรรมดาเขียนธรรมดาคุณจะหวังให้มันพิเศษมันไม่ใช่คุณก็ต้องเขียนให้มันพิเศษใช่ไหม
อ่า ใช่
เปิด Google
อื
อ่า
มาทำยังไงวะมันมันทำมันฝึกมันเริ่มยังไงก็เริ่มจากตอนนั้น
ม
เขียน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 แล้วก็ ส่งให้เขา
อืม
อืมแล้วติดไหมคะ ไม่ติด
เฮ้ยแต่ตอนนี้โอเคแล้วเพราะ
อ๋อ
อืม
ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ เราเราได้ทำ calligraphy ขึ้นมา
อ่า
เรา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 ได้อยู่กับมันเราเราเราได้ calligraphy อ่ะเออมันเราคิดว่าสิ่งนั้นมันแบบพิเศษกว่าเยอะเลย
อืม นี
อื
่
ม
อ๋อทุกคนคะพี่เขาชื่อพี่นายนะคะมาจากเพจไทเปอร์ช้าไปไหมเราเพิ่งแนะนำตัวตอนนี้มันช้าไปปะวะได้ได้อยู่นะ
ได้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 ดีแค่ไหนที่ไม่ลืม
ก็ใครอยากจะเรียนนะคะก็มาติดต่อที่เพจไทโปได้นะคะ
ไทเปอร์
ที่เพจไทเปอร์ได้เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ขึ้นมา
เอออันใหญ่ๆใหญ่ๆ
ใหญ่ๆเออ
ไอ้เหี้ยเอาเต็มหน้า
ใหญ่
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
จอเลย เออ
ๆ
ติดต่อได้นะคะพี่นายรับสอนมัน private ก็รับสอนเหมือนกัน
ใช่ เป็นไงบ้างลอง เล่าให้กล้องฟังดิแค่แค่ basic stroke
เหนื่อยเหมือน กันนะมันรู้สึกมันต้องใช้สมาธิมากเลยอะแล้วมัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ niche มากๆอย่างหนึ่งเลยนะถ้าเราแบบว่าไม่ได้มาลองเขียนเราก็จะไม่เข้าใจเลยว่าการที่มันจะออกมาเป็นการ์ดได้เนี่ยมันแบบใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้น ต้องฝึกเขียนเอาไว้ให้หนุ่มๆซะแล้ว ทุกคนคะถ้ามีสาวเขียน calligraphy ให้เนี่ยต้องดีใจแล้วนะเพราะมันยากมากจริง
ว้าว
แง่
เออ
มีความสามารถ
สวยอยู่นะสวยอยู่นะค่อนข้างโอเคค่อนข้างโอเค
เดี๋ยวเราจะมาลองเขียน Pigkaploy ในเวอร์ชั่นที่เราไม่รู้อะไรเลยก่อนแล้วกัน นี่ว่าไงดีอย่างนี้
เอาเอา
I P K K E L O Y ชึบแง่
อ่า
อ่า
มีความงามเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ยังมีความงามอยู่ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากเรียนเราจะมีความงามเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เกลียดว่ะ
เอเส้นนี้ชื่อว่าเส้นอะไร
เวสไลน์ไม่ใช่
โชก
เออ
ทุกครั้งที่เราเขียนตัวพวกนี้เป็นแค่การแตะจะไม่ใช่การทับ
อืม
เนาะลองดูครับ
นะ ดู
not bad not bad
ดูมีความเป็นไปได้อยู่
ดูมีความหวังไหม
มีความหวังอยู่เล็กน้อย
ถ้าสวยตัวเดียวอะเรียกว่าฟลุกนะ
อุ้ย
อันนี้เราเริ่มเรียนเป็นตัว
อักษร
ตัวสอน ตัวสอนภาษาอังกฤษมีกี่ตัวบ่อย
ยี่สิบสองใช่ปะ
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่เหรอยี่สิบสี่ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S
อะอะไรจ้ะ
T U V W X Y and Z
แอนอะไรล่ะแอนไม่ใช่ อีกรอบหนึ่งให้นับอีกรอบหนึ่ง
อะไรเนี่ย
A B W W W X Y and Z ยี่สิบ
เอาเอาเอา
ยี่สิบสี่ตัว ยี่สิบสี่ตัว
เติ้ลรู้เปล่าว่าเท่าไหร่
ต้องรู้ต้องรู้แต่จะไม่บอกพลอย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ตอนไม่รู้
รู้
ยี่สิบสี่ตัว
อ่ะคำตอบคือ
มา
ยี่สิบสี่
นับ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 ดีๆ
คือคำตอบสุดท้าย A B C D E F G
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ช้า ช้าช้าช้าๆลองทำ
H I J K
นับช้าช้าๆเหมือนเหมือน
L W S Y and Z
แอบมาจากไหน
ไม่มี Y and Z
เพราะอะไรนะสูว่าอะไร
สรุปสรุปเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดตัว
นับในนี้โดยที่ไม่ต้องท่องอ่ะ
หนึ่งสองสามสามยี่สี่ยี่ห้ายี่หกยี่สิบหกตัว
เมื่อกี้เท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดมั่นใจด้วย
โคตรงงอ่ะเฮ้ย
คุณครูภาษาอังกฤษจะต้องโกรธ
คนส่วนใหญ่ที่มาเรียน calligraphy เนี่ยสาเหตุนี้อาจจะดูแบบไม่ค่อยแบบ make sense เหตุผลที่คนมาเรียน calligraphy จริงๆแค่เพราะว่าอยากเขียนได้
อ๋ออยากลอง
แค่นั้นอยากเขียน
อืม
เหตุผลคือแค่นั้นไม่ไม่ได้แบบว่าฉันจะไปนำไปใช้กับสิ่งนี้ ไม่ขนาดนั้น
อื
คนส่วนใหญ่ที่มาเรียน
ม
calligraphy แค่อยากเนี่ย เพียงพอละ
ก็เหมือนเรา
อืม
แค่สนใจใช่
เนาะแบบว่าแค่อยากมา
มันเพียง
อ่
ลอง
พอแล้ว
า
หลายๆอย่างเราไม่จำเป็นที่จะต้องหาเหตุผลให้มันหรอกแค่เรารู้สึกว่ามัน
โอเค
ถ้าฉันทำฉันโอเคเท่ป่ะ
ทำไมมันเท่อย่างเงี้ยต้องตัดเป็นภาพพี่นายแล้วก็ขึ้นคำแล้วนะขึ้นเทค
อ่าขึ้นเทคละโอเคได้
เออ
กันนะ
หลายๆอย่างเราไม่จำเป็นที่จะต้องหาเหตุผลให้มันหรอกแค่เรารู้สึกว่ามัน
โอเค
ถ้าฉันทำฉันโอเค
แล้วอย่างนี้คนที่ถนัดมือซ้ายนี่สามารถเรียนได้ไหมคะ
จริงๆแล้วคนมือซ้ายมาเรียนเยอะนะครับเพราะฉะนั้น เรียนได้แน่นอนแต่สิ่งที่คนเรียนเรื่องมือซ้ายเนี่ยจะต้องเจอคือ
อืม
มือจะต้องหลบตัวอักษรที่ตัวเองเพิ่งเขียนไปนิดนึง
อ๋อเข้าใจมันตรงบาง
เพราะใช่ใช่เพราะถ้าสมมุติว่าเขียนเนี่ยแล้วหมึกยังไม่แห้งครับ
อืม อ่า
อ๋อใช่ใช
แค่นั้น่เลยมีปัญหาเรื่องเดียวคือเรื่องนั้นแต่ถ้าสมมติว่ามาเรียนเนี่ยผมก็จะบอกวิธีหลบและแน่นอนพอเราเขียนช้าเนี่ยหมึกมันแห้งทัน
อ่า
เพราะฉะนั้นคนมือซ้ายที่เขียนเร็วก็จะทำไม่ได้กลับไป
อ่า
basic ที่พี่บอกมันต้องเขียนช้าต่อให้คุณเรียนมือซ้ายก็เรียน calligraphy ได้ครับ
อ
อืมื
มอ่านยากมากเลย
ปกติเราต้องยกหลังจากเสร็จใช่ปะ
อืมสวยมากอุ้ย
เอาคุณครูหายไปแล้ว
ยากมากง่วงมากจะหลับแล้ว สมาธิใช้เกินไป
นี่คุณครูหายนี่เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เขาเรียกว่า ความในใจมันอึดอัดเหลือเกิน และนี่ก็เป็นผลงานที่เราเขียนมาเมื่อตะกี้นี้ สวยไหมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
คืออันนี้พี่เขาเขียนไม่ใช่เรา นี่เราอยู่ยังอยู่ที่เดิมอยู่
ไม่มีแน่
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องฝึกก่อนแล้วเราก็จะได้เขียนประมาณนี้
อ่า
นี
ระวังยังไม่แห้งนะยังไม่แห้ง่ระวังโดนมือ
สวยมาก
อืม
ภาพราม
อันนี้คืออะไรอันนี้อุ้ยแต่ก็มีความใกล้เคียงในความงามอยู่
เหนื่อย ถามจริง
อ่าใช่
ถามจริงมาเดี๋ยวเราจะเขียนเป็น คำจบของคลิปนี้กันมาดูว่าคลิปนี้เราจะได้ผลงานมาเป็นยังไง กับอันนี้คืออันแรก
อ่า
before before
before ตัดไป final เลยละกัน let's go
ไป
มันน่าเกลียดมากเลยอะ ไม่สวยแล้ว
not bad not bad not bad ใช่ดีมากอย่าสะบัดมืออย่าสะบัดมือ
มันไม่เอียงอะ มันไม่เอียงแล้ว
ตีมือตัวเองหน่อยตีมือตัวเอง
โอเคอืม
<laughs> ห้ามสะบัดมือเนาะ อีปึ๊บขึ้น L
L I
อ่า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 ขึ้นขึ้นไปต่อ
I I I
O ก่อนขึ้นไปต่อ O เออยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เว้ย
โอ้ยมันไม่ มันไม่สามเหลี่ยม มันไม่สามเหลี่ยม
ไม่เป็นไร
มันไม่สามเหลี่ยม
สวยอยู่อยู่สวยอยู่นี่นี่เทียบเทียบเร็วเทียบเร็ว
ได้นะ
น้ำหนักเป๊ะมาก
และนี่ก็คือผลงานของเรา
ไหน
ในวันนี้ค่ะ
อ่า
ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนกับพี่นายนะคะ เรียนเขียน calligraphy แบบนี้ก็ติดต่อได้ โอเค
เหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อย เมื่อกี้เหนื่อยมาก เกร็งไปหมดเลยอะใช้แบบอันนั้นมาก
เฮ้ยแต่ถือว่าอึดนะอึดมากแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะเพราะตอนแรกคิดว่าแบบจะแบบ give up แล้วป่ะ
เราต้องทำได้
ทับ เก่งมากเก่งมาก
วันนี้ก็ทำให้แบบเรารู้ว่าแบบจริงๆแล้วแบบบางอย่างในสิ่งที่แบบมันเล็กๆอ่ะมันสามารถแบบทำเป็นแบบจริงจังและเป็นอาชีพได้เลยเนาะ
respect
อืม
แบบว่าแค่แบบเขียนอะแค่แบบคัดลายมือก็สามารถทำเป็นอาชีพได้แล้วอะแล้วบางคนที่แบบมีใจแล้วก็ชอบจริงๆอะก็สามารถทำให้เก่งได้เหมือนกัน
อืม
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเป็นนักเขียน calligraphy มืออาชีพ
เอ
<laughs> พูดอะไรอะ
อ
อืม
ไปไปจบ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 
<laughs> แย่งแย่งงานแย่งงาน
ยังงานยังงานไป
โอ้โห
ตัดไปเอ้ยตัดตัดไปไหนวะตัดไปไหน
จะไปไหนจะไปไหนอ่ะอืม
ตัดจบตัดจบ
เฮ้ยแต่แต่ว่าบอกตรงนะพี่พี่ชอบหลายๆคลิปเหมือนแบบบางทีอ่ะ
เออ
เหมือนจะตัดจบใช่ป่ะแล้วแม่งตัดจบดื้อๆอ่ะแล้วไม่
อ่า
นี่เลยนี่เลย
แล้วแล้วไม่ไม่จะบอกว่าชอบมาก
เออ
อารมณ์แบบอยู่ดีก็แบบ เดี๋ยว